ยังไม่พร้อม
ติดโชว์พาวกูไอ้สัตว์ การที่กูกดเรียมะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปสองตัวคนไม่ เห็น
creep กำลังถูกส่งออก ไป
To the most precious thing in your life.
ในซองอะ เรียมะมันเกาะป้อมแหละโอ้ เฮียอย่างเฮียเลย เดี๋ยวมาลงไปกลาง
Oh, the melody of the
สองเลยฟิล์มเดี๋ยวมาลงไปกลาง
back to my home in the desert.
วิ่งไปละที่รับแข่ง
แม่งเกาะแต่ป้อมไอ้เฮียเดี๋ยวมาเนี่ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ป่วยเล่นยากชิบหาย มันไปหาฟิล์ม
Don't be appalled. I have brute my friend.
โดน กูลาดสวยจัด เฮีย
ไม่ได้คิวเลยแต่
บอกมันแตกแน่ไอ้เฮีย
Shut down.
บัตรอยู่ล่าง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ฟิล์มมันหาหมดเลย ตายแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
รอบผม
Smooth movement is key.
ได้สองป้อมไม่หรือว่าโคตรคุ้ม
Don't be appalled. I have brute force, but I'm not blind.
เลนมังกร ระวังด้วย
มันเอาบัฟมึงไอ้เหี้ย
แม่ง จริง
สัตว์กูก็เดินแบบไม่ได้ดูเหี้ยเลยนะ
The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
โอเคเฮียตีได้มังกรนี่แก
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
เดี๋ยวมันจะต่อยป้อมกูอย่างเดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาเนี่ย ฟิล์มเปิดหลังมึงอะ
An enemy has been defeated.
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
เยอะ
เอารักเนี่ย เดี๋ยวมาอยู่กับกูฟิล์ม
I
อยู่ไปละโอ้โหเหี้ยไม่ เดี๋ยวปิดฝั่งเฉยเลยสัตว์ เอามาดิมารัดหน่อย
don't underestimate. Oh, this tastes better than any other meat.
Smooth movement is key.
เล่นได้ปะนะ
An enemy has been defeated.
ไม่มีมา นานะ
If I can get people to know Helios more, then the hard work is worth it.
สวย มาเราเจ็บจัด ทีแรกอันติสักทีดิเอามาใช้ไปแล้ว
Once you've seen my battle dance,
ชิบหายเปิดเก็บไปแล้วไอ้สัส
we are friends.
Your team has destroyed a tower.
แล้วกูโดนติดเฉยเลยอะ
Bloodbath.
ทำไมออกได้
ตายสอง
Good fight.
ห้าหก
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
no assist no ทุกอย่างไอ้เหี้ยกูอะ
All right.
ขอโทษ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
วีมันด่ากู
Smooth movement is key. The dance does not threaten. It expresses how earnest we are in every battle we fight.
กูไม่ใช่ชน ถ้ากูชน สี่นะไอ้มึงสับแล้วก็สวยอะ
Holy Dragon has been defeated. Than any other meat.
ชิบหายแล้วทีแรกกู ลาโลกไปไหนอะ ตูม
Legendary.
เป็นไงไอ้สัตว์กู legendary ไอ้เกมเนี้ยไอ้เหี้ย
Been a while since I've had such a good fight.
เตือนจัดอะกูอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอารักได้ปะเอาเพื่อความชัวร์ก่อนแค่ตอนนั้น เดี๋ยวเล่นเยอะเลยฮะ
Tower has been destroyed.
ไม่ได้มามันเป็นนักไถ่ป้อมเหรอเฮีย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ช่วยแล้วจ้ายีลิน ตีมาแล้วจ้าเรียมะเรียมะเองเอื้อ
Oh, the melody of the sand flute takes me back to my home in the desert.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ถึงขอโทษ
Don't underestimate it. The dance does not threaten.
พี่ไปตาย ได้ไงอะ
It expresses how earnest we
แบบบนเห รอ
ตีป้อมนะ
are in every battle we fight.
มาหลอกมันถึกปะวะ แน่กูไปอ่ะ
I had this best Friend back home.
แตกหนึ่ง
It's been a while since I've had such a good fight.
โอ้โหกูชัตดาวน์ กูพลาดที่กูไปเล่นเหรอวะเนี่ย โอ้กูตายตัวเดียวเกมอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมการที่กูตายว่าเกมมันจะเปลี่ยนแปลงเสมอเลยฟิล์มมันเอามาก่อน จะตายแล้วฟิล์มหมื่นหนึ่ง สวย สวย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
I am on, my friend.
โอ้แม่งตีเคลียร์คีฟเลยสัส
Been defeated.
No, this is not a weapon. It's an instrument passing down the Helios ancestry.
สวยจัด
Double kill.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ skill ultimate
โอ้เชี่ยอลิส
ยังไม่พร้อม
ไปโดนว่ะ โดนแต่โดนแบบเฉียดเฉียดไอ้สัส
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
The dance does not threaten.
มันติดว่ามันจุดเลือดแล้วเหรอวะ
It expresses how earnest we are in every battle we fight.
ปรับเลยอ่ะกู บอกเลย
ไอ้แต่กูลากแม่งไม่ดูเลือดแล้วพี่อ่ะ
Stop me!
ก็มันโดนปรับไงโดนปรับแต่ชาติปางก่อนแล้วมั้งไอ้เหี้ย
Once you've seen my battle dance,
An ally has been defeated.
ตายหนึ่งกูตาย
You have defeated an enemy. You have been defeated.
เฮ้ยคุ้มเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูว่ากูทำ
Onslaught.
damage ไปก็เยอะนะไอ้สัตว์ ชนตัวนู่น มึงเคลียร์การ์ดของเธอเหี้ยฟิล์มเดี๋ยวมึงติดเล่นเลย บนก็น่าเคลียร์จัดเลย
ยังไงก็
ก็มึงติดเล่นไง
เรียนจบอยากตัด
เดี๋ยวจบเหี้ยอะไร สวย ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงโอ้โหเล่นเหลือ200ไอ้สัตว์ อันนี้กูโดนมา
I am going to feast your eyes.
ตั้งแต่มาตอนนี้อันนี้มันเล่น เอ้ยอย่าพูดเลยไอ้สัตว์อย่าแพ้
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ไม่ไปดีไม่ดี
Stop!
เจ็บทั้งนั้นเลยอ่ะอยู่ที่พวกมึงแหละตอนเนี้ย
Defeated.
มันออกมันถึกจังวะมันออกแท้งเหรอ มันก็ไม่ได้ออกแท้งหรอกมันถึกจังวะ
The dance is not threatened.
มันก็ไม่มีของแท้งมันมีแค่ทอยทอยมันกัน
It expresses how earnest we are in every battle we fight.
ตายที่ไหนอะไรสัตว์ มันก็มีแค่เด้งเลือดอะ
ของโลกมา
ของลงมันถึกขนาดไหนไอ้สัตว์
Friend?
ตายหนึ่ง
You have defeated an enemy.
สวยอีลิน damage มึงเยอะจัดสวย
I have brute force.
An enemy has been defeated.
I'm not blind.
ไปจัด
เรา dark 15แล้วเหรอ
ช่วยดู
จบชัวร์
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
กูเชื่อดีแหละ ไอ้ยังไม่มี creep หรอไอ้สัตว์กูนึกก็มี creep เลยเฮียเดินซะมี creep ไปเลย dark เกิดเลนล่าง แต่เลือดไม่พร้อมว่ะ
Don't be appalled. I have brute force, but I'm not blind. Watch go your eyes.
โดนไป ให้มันโดดใส่ว่ะ
An enemy has been defeated.
Don't underestimate it.
You have defeated an enemy.
เฮียล่างไอ้สัตว์
Tower has been destroyed.
ดันกลางได้ปะ
An ally has been defeated.
skill ultimate พร้อม แล้ว
Is a compass
ตายหมดเลยเนี่ยเฮีย
Ally has been defeated.
to the most precious thing in your life.
ที่ดัก
Ultimate.
ที่ดักไม่เอาเรื่องจัด
Shut down.
เฮีย
มันเลิกเลย
ถอยก่อน ขอโทษด้วย
เกือบจะไปโลไปเลยอ่ะ
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
มีคนไปช่วยมันได้ล่ะ
ควรออกอะไรดีวะ
สถานะ
รอมันเกิดเอา dark ได้เอาเถอะ อันชีวิตสูงเพื่อมันจะได้จบยากๆ
Know Helios more, then the hard work is worth it.
หน่อย
รวมตัว
Smooth movement is key.
เจ๋าละไอสัตว์
เป็นตัดอารมณ์นะ
Hop on, my friend.
มาดิมาดิ โอ้โห
เออหลุดด้วย
ต้องเสียฟิกเลยวะ
No, this is not a weapon. It's an instrument passing down the Helios ancestry.
โจมตี เรียวมะ skill ultimate skill ultimate ยังไม่พร้อม
Don't underestimate it.
ไอ้เนี่ยเอาแต่เส้นให้ได้ดิมันแหลมจัดเลย มาตาย
Ultimate.
Are you Here to take me home.
เฮ้ยไปเอากู
Has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูกันเอง
Tower has been
เล่นเลยหลัดคลิปเละคลิปล่าง
Has been
โอ้โหสองตัว
Your tower has been destroyed.
มึงไม่เคลียร์คลิปล่างอะไรไอ้สัตว์โอ้
ระวังด้วย
เดี๋ยวกูจะเคลียร์ให้มากมั้งไอ้เหี้ย
Destroyed. An enemy has been defeated.
โจมตี
จบแล้วไปไป
ฮายาเตะ
มีนาทีแล้วจบเกมแล้วเอามาให้ได้นะ
เอามาให้ได้เฮียกูจะโดนมันเอาแล้ว
ไม่คิดตามไปแล้ว
อู้เชี่ยเชี่ยเจ็บมาก ยืนไว้เออไอ้สัตว์
Has been defeated.
โจมตี Dark Slayer
เชียร์กลางด้วยดิ
Equality
มึงจะสู้อะไรมาไหวเหรอไอ้สัตว์
foundations of the Helios culture.
เป็นไพ่
Ally has been defeated.
เป็นตีดาร์กไงเฮ้ยเฮียโดดหลายไปน่ะ ไม่พันนิดก็ไม่มี
An ally has been defeated.
โอ้โหไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
Been defeated. Onslaught.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Stop! All right!
กูน่ะหัวจะปวดเหรอไอ้เหี้ยมึงกลัวไม่ได้เล่นกันเหรอไอ้สัตว์กลัวดาร์กมันกลับไปบ้านไหนได้ไอ้เหี้ย
What? Slumbering? That doesn't sound
ป้อมในของเรา
มันเหี้ยอะไร
โจมตี
Hop on, my friend.
เอาเหี้ยกูปล่อยอติไม่ทันโอ้
Time
ไม่แพ้ไม่ไหวเราก็เลยมาหน่อย
guides you to the most precious
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตายแล้วตาย
An enemy has been defeated.
เออตีตาย
Been a while.
ตอนนี้มันตายแล้ว
Good fight. Don't underestimate it.
An enemy has been defeated.
สวย มึงเคลียร์มึงเคลียร์คลิปกับ
ถูกโจมตี
เคลียร์นั่นก็จบได้แล้วไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ขอร้องละช่วยทำอะไรให้มันมีประโยชน์หน่อยเหี้ย
I have brute force, but I'm not blind. Smooth movement is key.
ฟิล์มต้องไปมึงต้องไปเอาบ้านแล้ว
เอาไม่ได้ดิ
กูเคลียร์คลิปอยู่มึงเห็นเหรอไอ้สัส
เฮ้ยตกไปเลยสัตว์มันกันคิวหลักมากันกินไป
แป๊บนึงกูกลัวโดน
นี่เนาะ
The dance
แป๊บนึงสิไอ้เหี้ย
It
ไปยาวๆไปยาวเอาเลยจนมาป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
เลี้ยงคีบไว้
An enemy has been defeated. Dominating.
If I must
An enemy
จบมันไม่มีใครแทงไงอ่ะ
มีแม่งไง
เกือบแล้วไม่ไอ้สัตว์
Victory.
เดี๋ยวตอนนี้ใช้ของคุ้มหน่อย
เออ
มันกูที่สองได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวที่สองเนี่ยเนาะ
สถิติกูครบถ้วนไอ้เหี้ยกูที่สองเฉย คืออะไรวะแค่กูช่วยน้อยกว่ามึงเนี่ยนะ ไอ้เหี้ย damage
ดับเบิลเลย
เกี่ยวไอ้เหี้ย damage กูชนตัวเดียวไงไอ้สัส
ดับเบิลเยอะ